สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดใน ช่วงเที่ยงของมื้อวันที่ 6 เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะ จากปู่บุญมีนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นแนวทาง ขันน้ำมนต์นะคะเพิ่นนำรถมาให้ปู่เล่าเจิมให้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะปู่เราก็เลยเฮ็ดน้ำมนต์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็บังเอิญว่าน้ำมนต์เนี่ยมาตรงกันกับทะเบียนรถคันนี้พอดีนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแนวทางมานี้นะคะ จากปู่บุญมีค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม ๆ กันค่ะปู่กราบนมัสการนะคะปู่คะ
เจริญพรเจริญพร เป็นจั่งใดล่ะ มื้อนี้ก็วันที่
วันที่6ค่ะปู่
6แล้วเนาะ
ค่ะ
ของมาเพิ่งเดือน เหลือ
ปู่ข้าวเดียวนู่นค่ะปู่
คืองวด งวดนี้ก็แม่นถึงงวด สุดท้ายออกพรรษาแล้ว
ค่ะ
ก็เลขออกปั๊บก็ว่า ออกพรรษาเดือนนี้มีสาม
31 มื้อค่ะ
เดือนนี้มีสาม มี31บ่มี31ก็ เลข มันสิออก วันที่เท่าใดล่ะ วันที่30นำบ่
เอาคือสิออก30นำค่ะปู่
นั่นมันปู่จำผิด
31พู้นแล้วค่ะบ่แม่นปีใหม่เนาะปีใหม่มันจั่งค่อยออก
เออปีใหม่พุ่นมันจั่งสิแม่น
แม่นค่ะปู่
เดือนสุดท้ายมันจั่งสิมี เดือนหนึ่งสามงวด
3เที่ย ค่ะแม่นค่ะ
เดือนนี้มันก็มี มื้อสำคัญ
ค่ะ
ออกก่อนมื้อสำคัญ มื้อวันที่16แล้วก็มื้อวันที่17ก็แม่น ออกพรรษา ตักบาตรเทโว
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ลุ้นไปก่อน ลุ้นไป ถ้ามันโชคมันหมาน
ค่ะปู่
ได้เงินออกพรรษาซื้อ ประทัดให้ลูกให้หลานจุดให้มันแตกใส่มือ
<laughs>
ให้มันหมดเลย
ค่ะปู่
เอาเงินให้ลูกให้เต้าไปซื้อ ประทัดมันก็แตกใส่มือ
แตกใส่มือบ่พ่อ
แต่ระมัดระวังลูกหลาน
ปู่แตกใส่มือบ่พ่อหมาอยู่บ่เป็นสุขผมเด้
หมาก็บ่มีหม้องสิอยู่
<laughs> บ่มีหม่องสิอยู่ย้านหลายค่ะปู่
หลงทิศหลงแดนปู่ได้เลี้ยงหลายตัวแล้วมันหลงมา
ค่ะ
มันย้าน
<laughs> ย้านกระโพกติค่ะปู่
กระโปก
ค่ะ
เข้าไปลี้อยู่ในศาลา
ค่ะ
มันก็สิเอา พระประธานเป็นที่เพิ่งคือกันนี่แหล้ว มันก็มนเข้าไปในใต้ท้องพระประธาน
<laughs> ค่ะปู่
เพราะว่าบ่ว่าสัตว์หรือคนเนาะมัน
ค่ะ
ตื่น ปีละเที่ย เขาก็จูดปะลึมตึมต่ำมันก็ดังแฮงแต่เด้อ
ค่ะปู่
วันมื้อนี้ก็มีเลขน้ำมนต์เขาเจ้ามาเจิมรถ
ค่ะ
เจิมรถก็ อันเลขน้ำมนต์มันก็ได้ตรงกันแล้วกับทะเบียน ปู่บ่ทันรู้จักได้ว่าทะเบียนมันตัวใด
ค่ะ
คือว่าได้ตรงกันกับทะเบียน
ค่ะปู่
เฮ็ดน้ำมนต์แล้ว เจิมมันก็ได้ ตัวใดละ89355
อ๋อค่ะปู่893
89 893กับ55
ค่ะ ทะเบียนตัวใดบัดนี้ค่ะปู่
ทะเบียนมันก็8 9883
89เอาคือสิหลายโตแท้ค่ะปู่ ตัวใดนะคะปู่
9883
<laughs> 9883ค่ะปู่
โอ้มันจะมีสองตัว แล้ว9883ตัวเลขน้ำมนต์มันก็เข้ากับเลขทะเบียนมัน
ค่ะ
ผู้เฮ็ดน้ำมนต์แล้วไปเลยถามเขาเจ้า ว่าทะเบียนอยู่ ใบมันตัวใด9883ครับ
อืมโอ้รถใหม่กิ๊กแล้วตัวนี้ซั่นค่ะปู่
รถมือแรกสีกระดาษกวกๆไปแล้ว
อืมค่ะปู่โอ้มื้อแรกนี่มักเป็นเด้อค่ะปู่ออกดี กุญแจก็ออกดี
บ่ แต่เก่ามันคันว่าเจิมน้ำปูมันออกตลอด
ค่ะ
ออกต่องวดสองสามงวดพุ่น
ค่ะปู่
แล้วก็
ค่ะ
ทำไมมันสิเป็นจั่งใด
ค่ะ
บ่ทันรู้จัก
ค่ะ
ส่วนเลขกุญแจมันก็มี573
เลขกุญแจค่ะปู่ เลขกุญแจ573ค่ะ
เลขกุญแจแล้วก็เลขกัน เลขอิหยังเขาอัน
เลขเครื่องบ่ค่ะปู่
เลขเครื่องเขาติดไว้ไหม
ค่ะ
387ลงท้ายมัน
387นี่ล่ะอันนี้ออกดีนี่คืออันนี้เลขเครื่องนี่ปู่นี่
เลขเครื่อง
ค่ะ
ส่วนมากอะปู่เฮ็ดมันสิออกเลขกุญแจกับเลขน้ำมนต์
อืมค่ะปู่
ส่วนเลขทะเบียนมันสิออกนำก้น
ค่ะ
แต่ว่ามันได้ออกตัวใดก่อนก็บ่ทันรู้จัก ถ้ามันรู้จักน่ะปู่บ่ปล่อยข่าวเดะนี่
โอ้โห มีการแอบขี้แพงเลยนะคะปู่
เออ ถ้ามันรู้จักก็ปู่บ่ปล่อยข่าวเป็นเด็ดขาด
<laughs> สิจ้อนใส่ผู้เดียวเลยวะติค่ะ
ปู่สิไปนำมันผู้เดียว มันเป็น
7,000
มันเป็น
7,000ก็มีมาแล้วเนาะยืมเขาเติมอีกติค่ะปู่
ติดหนี้แซวซะ
ค่ะปู่
มันก็ ช่วงนี้มันก็ เฮ็ดน้ำมนต์ก็มันก็จั่งใดล่ะมันหลายหลุมหลายหม้องหลายที่มันก็ตอนลางเที่ยมันก็ลืม
ค่ะ
ลางเที่ย บ่ได้เข้าไปเบิ่งอั่นปีกล้วยอีก ว่าสิเข้าไปเบิ่งปีกล้วยอีกอยู่
อืม ปู่สิไปเบิ่งมื้อใด
มันเคย บ่ทันรู้จักว่าไปบิณฑบาตพู้นล่ะ
เออค่ะปู่
ไปบิณฑบาตมื้อใดพู้นล่ะ มันออกจัก2 ปีมันออกจัก2 หวี3 หวีก่อน
อ๋อค่ะค่ะปู่
3 หวี
ค่ะ
3 หวีนี่มันก็สิบอกถูกมันก็สิคิวคือจั่งมันออกที่แรก
ค่ะ
สำหรับกอมันเคยออกเดะเคยบอก
ค่ะ
ตอนปอบ่เคยบอกก็บ่ถูกคือเก่า
ค่ะ
เนี่ย
หยังล่ะค่ะปู่
มัน เป๊ปซี่มันย้านกระโปกเขาน่ะมันแล่นมา
<laughs> นั่น
มันบ่ไปไส มันบ่ไปไสแล้วมันมาวนอยู่น่ะแล้วเขาจุดกระโปก
ค่ะ ห่วยถ้าแม่นมื้อจริงสิบ่มีหม้องอยู่เด้เนาะหมา
บ่อยู่ใต้ท้องรถก็บ่อยู่แม่อยู่ใต้ท้องรถก็บ่อุ่นใจแหม
ค่ะ บ่
ขนาดหลบไป
บ่ หมาอยู่บ้านเขาคือกันโอ๊ยอยู่ไสก็บ่ปลอดภัยแล่นวนหน้าวนหลังอยู่เว้ยเนี่ยจุดอีกแล้วแม่นบ่ค่ะปู่
อยู่ใต้ท้องรถก็บ่อุ่นใจอยู่ใต้ท้องพระประธานก็บ่อุ่นใจ
ย้านนั่นติ ค่ะปู่ ก็เลยสิเป็นโรคหัวใจติหมายามจูดกระโพก
ช่วงออกพรรษาปู่บ่ให้มี แม่ออกมาพอออกมาจุดแต่เด็กน้อยมาจุด
ค่ะ
เพราะว่าไก่ มันตับแตกตาย
<laughs>
ไก่เนาะเรื่องสูงนี่ไปจุดจัง มันตกตึมลงมาตายทิ่มซื่นน่ะ
ค่ะ
มันตับแตกมันตื่น
ค่ะ
แล้วเลขน้ำมนต์ก็มีส่ำนี้ล่ะก็จับเบิ่ง ว่ามันสิ เข้าเป้าบ่งวดนี้ ปิดท้าย ออกพรรษานี่มันสิเข้าเป้าบ่เจิมรถงวดนี้ ดอก
ค่ะ
คือจั่ง คู่คันคู่งวดมามันก็เข้าคู่งวดนั่นล่ะ
ค่ะ
เข้าคู่คัน ที่มาเจิม
ค่ะ
บางทีก็ออกทั้งน้ำมนต์ออกทั้งทะเบียนรถ มันก็ วันน้ำมนต์กัน มันก็บังเอิญอยู่ก็ตรงกันกับเลขทะเบียนรถ
ค่ะ
เพราะว่าทะเบียนมันก็9883
ค่ะ
แล้วเลขกุญแจมันก็573มันก็ลงท้ายด้วย3คือเก่า
ค่ะ
แล้วก็ เลขเครื่องมัน ที่เขาเอากระดาษติด
ค่ะ
มองเขาจะเขียน บอกมองเขาจะเขียนครับ
ค่ะ
มันก็มี387
ค่ะปู่
เนี่ย มันเป็นเลข4คู่ แม่นบ่ แม่นอยู่เด้เนาะ
แม่นค่ะปู่แม่นค่ะ
เลข4คู่กับเลขน้ำมนต์อีก2คู่ น้ำมนต์ก็มี893แล้วก็55
ค่ะ
ส่วน55นี่ผู้เสริมเอาซิดอก อุ่น ผู้ฝันว่าไปบ้านเก่า
อืมปู่ฝัน
ผู้ ถ้าผู้ละงวดก่อน
โอ้ค่ะ
ลงมาเสริมเบิ่ง
ค่ะ เอางวดก่อนปู่ฝันไปบ้านเก่ามัน25บ่แม่นบ่ค่ะปู่
โอ้25บ่ให้ว่า10พุ่นเนาะ
โอ้ <laughs> ค่ะปู่ งงเลย 25บ่ให้ว่า10
เอา 25บ่25บ่ให้ว่า10พุ่นเนาะ
ค่ะ
มันก็เลยออก265ตัว
ค่ะ
26กัน มันก็เป็น66อันนี้25มันก็สิบ่เป็น55
อืมค่ะปู่
มันลืม
ค่ะปู่
สมองเบลอๆไว้มื้อ
ค่ะ
สมองบ่ดีเมื่อคืนนี่กินยา
ค่ะ
เมื่อใดบ่กินยาก็ไคแน่เบา ช่วงนี้ยาไว้ยามันรั่ว
ค่ะ
คันว่ายาไว้ยามันรั่ว
<laughs> ค่ะปู่
รั่วแท้ มื้อวานก็ยาอยู่ มันยางรถรั่วเมื่อวาน
ค่ะ อืม
กำลังล้างอยู่โอ้มื้อใดมึงสิบ่ได้เสียเงินน้ออีกเออ
แม่นแล้วปู่ก็พา
อ้อ
อันขับไปซุบอันอิหยังก่อตอนนั้นปู่ว่า เขาไป ป่าน่ะในป่าแม่นบ่ค่ะปู่ไปเอาอิหยังก่อตอนนั้นน่ะค่ะ
บ่เอาคนละคันไป
โอ้คนละคันอ๋อ
แต่นี่มัน ไปเหยียบอันตะปู
ค่ะ
เหยียบตะปูเข็ม
ค่ะ
มันก็สิเหยียบแตะโดนแล้วล่ะซ่อมเบิ่งเพราะว่ามันแวบดู
อืม
มันแวบดูไปเติมลมเรื่อย
ค่ะ
โดน มื้อวานน่ะมันก็เลยผิดสังเกตก็เลยไป เบิ่ง กำลังล้างอยู่
ค่ะ
เอาน้ำล้าง ล้างแล้วมันคือจั่ง ยางอ่อนแรงก็เลยแล่นเข้าไป ร้านปะยาง
ค่ะ
ว่ามันหัวจุกมันซึม มันบ่แม่น เขาเจ้าเนาะ
ค่ะพูดได้ค่ะ
เพราะว่าเอาเลขน้ำมนต์ มีเลขน้ำมนต์ก็ย้ำได้จักหน่อย
ค่ะ
ย้ำว่า9เอา84นั่นพอไปตัวเทียบเลยเนาะ
84 อย่างนี้ค่ะปู่ <laughs> แล้วงงเลยพูดนี่เอา84อยู่ทางไหนนี่
893
ค่ะ
นั่นน่ะมันบอกไปหลายมันก็มันงงมันลืมแล้วตัวสมองมันนี่893แล้วก็ 55ส่วนเลขทะเบียนมันก็
ค่ะ ค่ะ
9883นะ เลขกุญแจมันก็
ค่ะ
573แล้วก็ เลขเครื่องมันก็มี 387
ค่ะ
นี่ล่ะ มันมีหม่องที่ซื้ออยู่4หม่อง
ค่ะ
นั่นเขาเจ้าตามที่จริงปู่ว่าบ่ให้ซื้อ ให้ซื้อตั้งแต่เลขกุญแจกับเลขทะเบียนมันเท่านั้น
ค่ะ
กับเลขน้ำมนต์มี 3หม่องอันนี้เพิ่นเจ้าของรถเขาเจ้าว่าหม่องนี้เด้ปู่มันค่ามันออกก็เลยเอานำเขาเจ้าว่าก็ซื้อไว้ลองเบิ่งหั่นน่ะปู่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางทีมันก็ออกเป็นไปได้คันแม่นปู่รู้จักปู่บ่บอกซ้ำว่าซั่นดอก
<laughs> ค่ะปู่
ปู่รู้จักชัดแจ้งว่าซั่นแต่สำหรับคลิปนี้ก็ลงไว้ส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ
อายุวรรณะสุขะพลังอยู่ดีมีแรงโชคๆมั่นๆพิจารณาเบิ่งค่อยซื้อมักก็จัดบ่มักก็ผ่านไปเบิ่งไปซะก่อนอันนี้มันคือทำนายตัวเลขซื่อๆบ่รู้จักว่ามันสิออกตัวใดให้กันพ้อลอตเตอรี่หยิบไว้ผู้ละใบสองใบพอได้ค่าขนมลูกหลานถ้ามันถูกรางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้เด้
ค่ะ ค่ะ
เขาเจ้าก็บ่ได้จะไปซื้อพอหกตัวดอกเขาเจ้าก็ซื้อสามตัวเขาเจ้าก็ถูกผู้ดวงเขาเจ้ามีบุญเขาเจ้าบุญเก่าเขาเจ้าหลายมันมาก็ทำบุญไว้นั่นล่ะพากันเข้าวัดทำบุญตักบาตรหยาดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนั่นล่ะให้รุกขเทวดาผู้เป็นรักสมรักษาอายุดีมีแรงแล้วก็เทวดาเพิ่นก็อวยพรให้มันก็อยู่เย็นเป็นสุขร่ำๆรวยๆโชคๆมั่นๆต่อตัว
ค่ะ ค่ะ
สำบายดีเบิดไปเลย
ครับ
เจริญพร
ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการนะคะ สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่บุญมีนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้เพิ่นเอารถใหม่แกะกล่องนะคะ มาให้ปู่เจิมให้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะบัดนี้ปู่เราก็เฮ็ดขันน้ำมนต์นะคะขันน้ำมนต์ของปู่ค่ะ ได้มาตรงกันกับทะเบียนรถพอดีนะคะ พี่น้องคะขันน้ำมนต์นะคะ893แล้วก็55นะคะ พี่น้องคะ893กับ55ส่วนทะเบียนรถของเพิ่นนะคะ9883นะคะเลขกุญแจเพิ่น573ค่ะ เลขเครื่อง387นะคะ พี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะแนวทางมื้อนี้นะคะ ปู่บุญมีนำมาฝากนะคะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่บุญมีค่ะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางมื้อนี้พร้อมนะคะ จากปู่บุญมีนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ